ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้เป็น new look ของส้ม <laughs> ก็คือตอนนี้เราปิดเทอมแล้วนะ ก็เลยมีเวลามากขึ้นที่จะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูคลิปวันนี้ก็คือเป็นภาคต่อของคลิปที่มียอดวิวมากที่สุดในช่องของเรา นั่นก็คือพาทัวร์มช ซึ่งคลิปนี้จะเป็นพาทัวร์มชในปี 2023 ก็คือเป็นเวอร์ชันอัปเดต เวอร์ชันอัปเดตเนี่ยก็จะมีไปที่ที่แบบว่า เอ้ยมชเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่บ้าง หรือว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปที่ไหน วันนี้เราก็จะพาไปกัน แต่ด้วยแบบว่าช่วงเนี้ยมันตอนเนี้ยมันกำลังแบบจะเย็นแล้วอะเพราะว่าเราเพิ่งว่างออกมาข้างนอก เราก็จะแบบแสงมันก็อาจจะมืดๆนิดนึง เราก็เลยอาจจะต้องรีบนิดนึงเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะเรามาอยู่กันที่ที่แรกที่เราจะไปก็คือ Food Center หรือว่าเรียกกันว่าอมชใหม่ Food Center มันก็จะเป็น feel เหมือนโรงอาหารของมชแบบโรงอาหารโดยรวมอ่ะ มันก็ในร้านก็จะแบบว่าเป็นมีร้านอาหารมี แบบ ที่นั่งเล่นที่นั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าเนาะ ทุกคนด้วยความที่ตอนนี้เรามาแบบว่าค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึงร้านอาหารส่วนใหญ่ก็น่าจะปิดไปแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงสอบเราเข้าไปถ่ายข้างในก็อาจจะแบบ ไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ่ายแค่ข้างหน้าเฉยๆ โอเคปะ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ที่ข้างในอมชแล้วเนาะ ช่วงเวลากลางวันตอนกินข้าวอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เสียงได้แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ใช้เสียงแบบดังโคกขนาดนั้นก็ใช้เสียงได้ประมาณนึงแต่ช่วงเวลากลางคืนน่ะเหมือนถ้าในช่วงสอบเขาจะเปิด 24 ชั่วโมงเพื่อให้คนที่มาอ่านหนังสือสอบที่นี่ได้เราก็เคยมานั่งทำงานที่นี่เหมือนกันเนาะเมื่อเทอมที่แล้วซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเปิดแอร์ตลอด 24 ชั่วโมงไหมแต่ก็มี แต่ส่วนใหญ่ก็เปิดเปิดจนถึงดึกๆนิดนึง แล้วก็มีอาหาร ส่วนใหญ่จะร้านอาหารเนี่ยจะไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงนะ จะเปิดแค่เฉพาะตอนแบบประมาณถึงทุ่ม 2 ทุ่มประมาณเนี้ยก็น่าจะปิดกันหมดแล้ว ซึ่งแต่แบบว่าร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารที่เป็นแบบร้านข้าวร้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะปิดแค่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็เริ่มปิดหมดแล้ว แต่พวกร้านชาตามมือ Dairy Queen หรือว่าเซเว่นอะไรเงี้ยที่นี่มีเซเว่นด้วยนะทุกคน มันเพิ่งมาเปิดใหม่ ก็คือมีแบบว่าเรียกได้ว่าครบครันอยากกินอะไรก็มาที่ Food Center ที่นี่ได้ วันนี้เราก็ไม่ได้จะมากินอะไรก็เลยมานั่งตากแอร์เฉยๆแล้วเดี๋ยวก็จะไปที่ต่อไปกันเลย ก็ลืมบอกไปว่าที่เนี่ยมี2ชั้นนะก็คือเห็นไหมเห็นบันไดทางขึ้นตรงนั้นไหมข้างบนน่ะจะค่อนข้างเงียบสงบกว่าข้างล่างซึ่งก็มีร้านอาหารเหมือนกันนะข้างบนเราชอบขึ้นไปนั่งทำข้างบนคือมันมีทั้งโซนที่เป็นโซนในแอร์แล้วก็โซนข้างนอกอย่างเงี้ยด้วยอันเนี้ยก็คือโซนข้างนอกเห็นเปล่า ที่นี่ มีคนเฝ้า มีคนเฝ้า Food Center เลยนะทุกคน อะเนาะ เนี่ยก็ถ้าสมมติใครจะมาก็สามารถมาจอดรถตรงนี้ได้นะตรงข้ามกับ อะไรไม่รู้ว่าเป็นที่จอดรถม่วงอะเราสามารถจอดรถตรงนี้ได้เลยแล้วก็ข้ามถนนมาก็จะเป็น อันนี้เลย อยู่ตรงข้ามกันนี่ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันอีกที่หนึ่งแหละที่ใหม่ตรงนี้ก็คือเป็นหอใหม่ที่เราเคยบอกเอาไว้หรือเปล่าจำไม่ได้ว่าเคยบอกเอาไหมเคยบอกเอาไว้ไหมว่าว่ามช.กำลังจะมีหอใหม่ตอนนี้เขาก็เปิด มาแล้วนะประมาณปีนึงแล้วมั้งเมื่อประมาณน่าจะต้นปีที่แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันก็คืออยู่ตรงข้ามกับออมไป อยู่ตรงข้ามกับ Food Center เมื่อกี้เลยที่เราไปเมื่อกี้ซึ่ง เรียกได้ว่าแบบว่าแสงตอนเย็นหรือ mood อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเป็นแลนด์มาร์คที่แบบสวยมากแล้วมันโล่ง มันโปร่งมันโล่งสายตาอธิบายไม่ถูกก็คือเพราะว่ามันไม่มีสายไฟอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงเสียงข้างหลังอาจจะดังนิดนึงแล้วเราก็ไม่อยากจะพูดเสียงดังด้วยเพราะว่ามันบริเวณหอ ข้างหลังก็เป็นแบบว่า เป็นติดกับถนนมันก็เลยแบบมีรถผ่านอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันสวยขนาดไหนปะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับหอ6ชายกับหอ5ชายจะอยู่ตรงนู้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น หอใหม่มันน่าจะมีประมาณ 4-5 ตึกประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันก็จะเป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้ เพราะมันไม่มีสายไฟเลยมันก็เลยรู้สึกว่าดูโล่งสบายตาอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วก็เห็นไหมดอยสุเทพตรงนั้นหายไปแล้ว คือแบบช่วงนี้คือฝุ่นเยอะมาก เรื่องรายละเอียดหอเรื่องรายละเอียดหอต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยแน่ใจว่ามันราคาเท่าไหร่หรือตอนนี้มันเต็มหรือยังหรืออะไรยังไงนะแต่คิดว่า น่าจะเต็มแล้วนะเพราะมันเป็นหอที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นหอในที่แบบว่า รู้สึกว่าน่าจะดีที่สุด ในที่เคยผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ราคาก็ จะสูงขึ้นนิดนึง ตามคุณภาพเนาะต่างๆ อันนี้เขาจะเรียกเป็นหอ12อะไรอย่างเงี้ยเป็นหอชายหอหญิงนะน่าจะใช่ เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกันดีกว่าไป ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์หรือว่า Econ นะทุกคน จากตอนแรกจากคลิปที่แล้วอะเราบอกว่าเราหา Econ ไม่เจอใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอะเทอม2เราก็ได้เรียน Econ เลยมันเป็นตัววิชาพื้นฐานที่เราจะต้องได้เรียน ก็เลยรู้ว่าไปตรงไหนก็คือง่ายๆเลยคืออยู่ตรงข้ามกับหอสมุดมช.แล้วก็อยู่ติดกับแคมป์เลยนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งคือมันมีอีกทางหนึ่งที่สามารถมาได้ซึ่งอยู่ตรงข้ามแมสคอมอยู่ตรงอ่านตากนะตรงนั้นก็คือเพิ่งรู้เหมือนกันเอาจริงเพิ่งรู้ทางนั้นก็วันนี้แหละ แล้วก็ตึก Econ ก็จะมีเป็นแบบประมาณนี้เนาะ2ตึกอันนี้ก็คือตึกหลัก อันนี้ก็จะเป็นตึกอีกตึกหนึ่งของ Econ เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเป็นตึกใหม่หรือเปล่า ก็คืออยู่ติดกับตึกเก่าอันนี้เลย เอ้ย ตึก อยู่ติดกับตึกอันนี้เลย แล้วก็อันนั้นไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ก็คือเราอะเคย ปกติอะมาเรียนเคยไปเรียนตึกนี้ แล้วก็เคยไปสอบตึกนั้นเหมือนกัน แล้วก็ข้างๆเนี้ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ ตรงนั้นทางยาวเข้ามาตรงนู้นเลยทางเข้า ก็จะเป็นที่จอดรถยนต์ ยาวมาจนถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนกัน แล้วก็ข้างในตรงข้างล่างตรงเนี้ยก็น่าจะเป็น ใต้ตึกที่แบบเอาไว้นั่งคุยนั่งอะไรอย่างนี้ได้มั้ง ข้างบนตึกเนี้ยมีลิฟต์ทั้งสองตึกนะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อกันดีกว่า ไป ทุกคนตอนนี้เราก็จะมากันที่หอสมุดมช.เนาะ แล้วเราก็มาจอดรถ โอ้ ปวดมาเรื่องแสงนิดนึง โอเค ทางนี้ดีกว่า นี้เราก็มาจอดรถ แล้วก็กำลังจะข้ามถนนไป แล้วก็ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม ตรงนั้นอะ มันคือแบบว่า เราไม่รู้ว่ามช.กำลังจะสร้างอะไรอีก <laughs> คือมช.เป็นมแห่งการก่อสร้าง คืองงมากว่าสร้างอะไรได้ทุกวันเลย ทุกแบบว่า คือสร้างตรงนู้นเสร็จ แล้วก็สร้างตรงนี้ใหม่ สร้างตรงนี้เพิ่ม มีตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้เนาะ ตรงก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าจริงๆมันจอดได้ไหม แต่ก็เห็นทุกคนก็จอดตรงนี้กัน แล้วก็จอดข้างในด้วย พอรถจอดตรงนี้แล้วนะ ก็คือหอสมุดฝั่งตรงข้ามเรา แล้วก็หอสมุดเนี่ยจะอยู่กับติดกับ ITSC ITSC ก็จะเป็นสถานที่ที่แบบว่าเราสามารถมาใช้คอมใช้อุปกรณ์ พวก IT อะไรต่างๆเนี่ยได้ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมี Amazon ด้วย ซึ่งใหญ่พอสมควรนะ Amazon แล้วก็เนี้ยเป็น CMU Library แบบเวอร์ชันใหม่ คือตอนนั้นที่เราจะไปหอสมุดแล้วก็ไม่ได้ไปเพราะว่าตอนนั้นก่อสร้างอยู่ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วจ้า ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าช่วงใกล้สอบก็เลยจะมีร้านอาหารต่างๆมาตั้งตรงนี้หน้าหอสมุดมากมายค่ะแล้วก็มีอาหารมาตั้งข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็ ข้างในก็จะมี เด็กมช.อะไรต่างๆมาแย่งชิงที่นั่งสำหรับอ่านหนังสือกันแบบทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าเวลาช่วงสอบอะเขาจะเปิด 24 ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็น ITSC ที่เราบอก อันนี้ก็จะเป็น Learning Space ซึ่งเอาดีเราจำไม่ได้แล้วว่าเมซอนอยู่ไหน อ๋อ นี่ไงเมซอน <laughs> เห็นไหมหลบอยู่ข้างล่างตรงนั้น นี่ cafe เมซอนอยู่ตรงนี้เลย อยู่ติดกับ ITSC นี่ก็เป็นบริเวณ ITSC ที่ติดกับหอสมุด หอสมุดก็คืออันนี้ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปนะทุกคน เพราะว่าเขาอ่านหนังสือกันอยู่เนาะ เราก็ไม่อยากไปเสียงดังรบกวนอะไรต่างๆ ก็ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดู
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะทุกคน เราจะต้องกระซิบกันนิดนึงเนาะ ข้างในเขาก็จะมาอ่านหนังสือกันอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านนอกที่คนนอกสามารถนั่งได้ ตรงนี้ จะมีที่นั่งเหมือนกัน แล้วก็ข้างในตรงนั้นที่เราต้องสแกน ซิม U Mobile เพื่อเข้าไปที่อ่านหนังสือ มันก็จะมีหลายชั้นเลย
เราเรียนมช.มา 3 ปีคือไม่เคยมาห้องสมุดเลย ไม่เคยมาหอสมุดเลย อัน เมื่อก่อนหน้านี้มีมาทำงานร่วมกับน้องคนนึงก็เลยแบบว่า ได้มีโอกาสได้มาห้องสมุดก็รู้สึกว่ามันก็น่านั่งเหมือนกันนะ แต่ทำไม3 ปีที่ผ่านมาเราถึงไม่เคยนั่งเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครั้งที่2มั้งที่เราได้มาห้องสมุด ซึ่งก็คือมันสวยจริงๆแต่ ข้างในห้องสมุดอะเห็นเขาบอกว่ามันมีบอร์ดเกมมีหนังสือมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยซึ่งจริงๆเราเป็นคนที่ค่อนข้างชอบ บอร์ดเกมแต่แบบว่า ไม่มีเพื่อนเล่นตอนนี้ <laughs> ก็เลยแบบว่า <laughs> ไม่ค่อยได้มาเล่นไม่ค่อยได้มาด้วยก็คือยังไม่เคยมาห้องสมุดเลยคือมันจะมีโซนที่สามารถ ใช้เสียงได้นิดหน่อยกับโซนที่ไม่สามารถใช้เสียงได้เลยก็คือเขาอ่านหนังสือกันอยู่ทุกคนมาถ้าทุกคนจะมาก็ ลองดูโซนดีๆแล้วก็ ลองหาอะไรเล่นหาอะไรอ่านกันเนาะ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันก็คือ กาดฝายหินปะ
เผื่อใครยังไม่รู้ว่าแมสคอมมีตึกใหม่แล้วนะ อันนี้เป็นตึกสตูดิโอ ที่อยู่บนเนินสูงๆอย่างนี้เลย มีร
Learning Space ด้วยข้างบน โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันนกเสียงดังกว่า <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กาดฝายหินนะทุกคนที่ตอนนั้นเราเคยถ่ายผ่านๆไปให้ดูเนาะมันก็จะตอนนั้นอะเป็นตอนกลางวันมันก็จะยังปิดอยู่ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วมันเป็นตลาดที่เปิดตอนเย็น ตลาดไหมมันก็เป็นเหมือน feel โรงอาหารที่ให้เราหาซื้อของกินอะไรเงี้ยซึ่งจะบอกว่า ของที่เนี่ยราคาถูกมาก แบบว่าถูกมากจริงๆ คือเราอะปกติเราชอบมากินน้ำปั่นที่ฝายหินเป็นขึ้นชื่อเนาะน้ำปั่นกาดฝายหินก็คือมันเลิศมากทุกคนต้องมาลองนะคือแบบว่าเริ่มต้นที่แก้วละ20 บาทก็ใช้เป็นน้ำผลไม้เป็นผลไม้แท้ไม่ใช่น้ำผลไม้แท้ก็ต้องเป็นผลไม้แท้ๆก็คือเขาปั่นกันสดๆเลยซึ่งได้เยอะมากเวลามาซื้อที่ไรอะก็คือจะได้แบบแก้วหนึ่งแก้วเต็มๆใช่ไหมบวกกับอีกแก้วเล็กนึงก็คือมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบเขาปั่นมาเกินก็เลยให้มาด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุ้มมากทุกคนต้องมาลองคนแต่ก่อนอะไม่ค่อยกล้ามาเดินที่นี่หรอกเพราะว่ามันดูเงียบๆแต่คือความเป็นจริงอะมันไม่ได้เงียบแล้วคนมันเยอะมากตอนเย็นๆอะซึ่งเพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็ถูกเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเนาะไป เนี่ยมันก็จะเชื่อมไปถึงฝั่งนู้นด้วยตรงนู้นก็จะมีร้านอาหารเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโอ้ร้านนี้เป็นอีกร้านนึงร้านสลัดเนี่ย เป็นอีกร้านหนึ่งที่อร่อยมาก ร้านสลัดร้านเนี่ยตรงนั้นอะเป็นอีกร้านหนึ่งที่อร่อยมากทุกคนก็คือแบบว่าปกติเรากินบ่อยมากแต่ช่วงเนี้ย ก็คือ อย่างอื่น มันอร่อยมากจริงๆแล้วคือเราอะชอบ น้ำสลัดเลยนะซีซ่าสลัดมากคือผักผลไม้มันกรอบแล้วก็แบบมันสดมันหวานมันฉ่ำก็คือเลิศมากทุกคนก็ลองมาซื้อกันได้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองไปหาของกินซึ่ง ร้านหลักๆที่เราชอบกินก็มีน้ำผลไม้แต่วันนี้เราไม่กินน้ำผลไม้เพราะว่าเรากินน้ำหวานไปแล้วแก้วหนึ่งก็คือจะไม่กินอีกแล้วก็ มีสลัดก็คงไม่ได้ซื้อน่าจะกินเป็นอาหารที่ค่อนข้างหนักแล้วก็อยู่ท้องเพราะว่าหิวมาก ก็น่าจะกินเป็น น่าจะเป็นข้าวเดี๋ยวดูก่อน อ่ะไปดูกันดีกว่า ที่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ security ด้วย อ่ะทุกคนเราก็จากที่เราเดินหารอบๆแล้วเราก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้อยากกินอะไรเป็นพิเศษ <laughs> ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อที่อื่นดีกว่าจริงๆอะกินลองอยากลองกิน ข้าวแกงกะหรี่แต่แบบว่าก็นั่นแหละวันนี้ไม่รู้สึกว่าอยากกินขนาดนั้นเสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะเพราะว่าติดถนน อาจจะที่เรามาทำคลิปนี้ให้ดูนะก็เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อจากรอบที่แล้วพาทัวร์มอที่เราทำให้ดูแล้วกันเนาะก็เป็นเวอร์ชัน2023 2023 ใช่ไหมปีนี้ <laughs> 2023แล้วก็เราก็จะได้เห็นว่ามชเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่กับมยอดนักสร้างแห่งนี้นะทุกคน ก็คือสร้างเก่งมากเป็นมอที่สร้างขึ้นเรื่อยๆผุดอะไรขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆสำหรับใครที่อยู่สำหรับใครที่กำลังจะเข้าปี1หรือว่าอยากหาสถานที่อยากหาที่ใหม่ๆเอาไว้อ่านหนังสือเอาไว้ทำนู่นทำนี่หาของกินอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาดูคลิปนี้ได้นะเป็นแนวทางเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเท่าไหร่แล้วแหละช่วงนี้ก็ฝุ่นอากาศแบบแย่มากอะฝุ่นเยอะมากทุกคนออกมาข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะ แล้วก็พยายามทางที่ดีก็พยายามอย่าออกมาข้างนอกดีกว่า คือรอบเนี้ยเราก็มาทัวร์เป็นในฝั่งสวนสัตว์อีกแล้วเนาะจริงๆอะเราอยากไป ทัวร์ฝั่งสวนดอกเหมือนกันแต่คือแบบว่าเดี๋ยวแบบว่าช่วงเนี้ยคือฝุ่นมันเยอะมากแล้วเราไม่สามารถที่จะออกมาหาข้อมูลหรือเก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆที่จะสามารถทำได้ถ้าสมมุติในโอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ทำต่อจริงๆอะเราก็อาจจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรไปที่ไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันที่ข้างล่างได้เลยคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย